สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Channel Specialz Gz อีกแล้วนะครับ คนชื่อเกมที่ชอบเล่นเกมนั่นเองนะครับ เราอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Nostale เหมือนเดิมครับ เรามาแล้ว SP6 นักธนูครับผม อย่างที่ผมเคยเกริ่นไว้ใน คลิปแครนอเนียก็คือไอ้บ้องข้าวหลาม ลิงก์จะขึ้นขวามือบนไว้นะว่ารีวิวต่อไปก็จะเป็นรีวิว Scout ครับมาแล้ว Scout ตัวนี้จะเป็นการ์ดใบที่ 6 ของนักธนูนะ เป็นธาตุน้ำ สายหลอยหลอยเลยหลอย 100% เลยหลอยจริงๆจังๆ เป็นสายแบบดักซุ่มโจมตีเลยนะครับ เพราะว่า skill เขา 1 หายตัวได้ 2 มี skill สอดแนม 3 ยิงแรง 4 มี combo ด้วย ผมไปเจอตัวนี้ทีไร ฆ่ายากมาก เพราะเขาหายตัว และไม่เหมือนกับ Assassin Assassin ผมก็เคยรีวิวไว้เหมือนเดิม เดี๋ยวผมจะขึ้นลิงก์ไว้ด้านขวาบนเหมือนเดิมนะ Assassin ไอตัวเนี้ยมันจะต่างจาก Assassin ที่ว่า Assassin คือหายตัวไปโจมตีระยะประชิด แต่ไอ Scout นี่หายตัวแล้วโจมตีจากระยะไกล แล้วติดสถานะเยอะแยะเต็มไปหมดเลย ขี้โกงมากๆ อ่ะ เรามาดูรีวิวกันครับผม เริ่มแรก skill แรกพื้นฐานของเขา Elemental Attack ค่าโจมตีธรรมดาของเขาเลยครับ นี่แน่ นี่ อาวุธของเขาจะถือเป็นหน้าไม้นะ เห็นปะมันจะไม่ใช่คันธนูนะ จะเป็นหน้าไม้ นี่ท่าปกตินะ ท่าโจมตีปกติของเขาเลย ประมาณนี้ครับ 8 ช่อง เป้าหมายเดียว ยิงเร็วมาก 0.1 ก่อนยิง 0.4 ต่อวิ ก็คือยังไม่ถึงวิยิงออกไปแล้ว พลังโจมตีระยะไกล 100 พลังธาตุน้ำเพิ่ม 100 ครับท่ามีแค่นี้ Elemental Attack ครับผม ท่าพื้นฐานนะ มาดู skill แรกกันครับ มาแล้ว เยียวเยียวก็มา Falcon North Noise Drive ระยะโจมตี 10 ช่องครับ รอบๆเป้าหมายที่เราเล็ง 2 ช่องครับ cooldown 7 วินาทีเอง ใช้ mana 150 พลังโจมตีระยะไกล 200 พลังธาตุน้ำเพิ่มขึ้น 300 ใช้ skill นี้เสร็จปุ๊บ มีโอกาส 70% ที่จะติดสถานะ Rotaring Arrow ครับผม Rotaring Arrow พอติดสถานะนี้ปุ๊บ 70% นะมีโอกาสติด แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีเพิ่มโอกาส critical 10% ด้วยถ้าจะเป็น ผมไว้ที่เลข 3 นี่ กดเลข 3 โบ๊ะ นี่เขาจะปล่อยเหยื่อไปนี่ สามารถกดใช้ต่อก็คือกดเลขเดิมนี่มันจะสวนทันทีอีกหนึ่งนัดครับ สมมุติเป้าหมายตัวนั้นไม่ตายนะ เวลานกเราพุ่งไปโฉบอ่ะ เราสามารถกดซ้ำได้เลยครับ มีโอกาส 70%ที่จะติดสถานะ Rotaring Arrow ด้วยนี่ Rotaring Arrow ทำอะไรได้นี่ Rotaring Arrow ครับ 10 ช่องเหมือนเดิมครับ2 รอบๆตัว 2 ช่อง cooldown 10 วิครับ แล้วก็ใช้ mana 250 นะครับ ลืมบอกตัวนี้เป็นตัวที่ใช้ mana ค่อนข้างเยอะ ใช้ mana ค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะตัวเขาค่อนข้างขี้โกง ใช้ mana เยอะมาก พลังโจมตีระยะไกล 450 ครับ พลังธาตุน้ำเพิ่ม 300 มีโอกาส 10%ที่จะติดสถานะ Mandra Stun Mandra Stun นี่คือนี่ Mandra Stun นี่คือมีโอกาส 10%นะ ขยับไม่ได้ โจมตีไม่ได้ ถ้าคุณฆ่าเขาด้วย skill นี้ HP คุณจะเพิ่ม 2%ครับผม นี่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  แล้วก็หลังจากติด Mandra Stun 10%นะ มีโอกาส 15%ที่จะติดสถานะ Weak Mandra Poison สถานะตัวนี้เยอะมาก เยอะสุดๆไปเลย Weak Mandate Poison ทำอะไรได้ เป็นสถานะ Debuff Level 1 อยู่นาน 12 วินาที ทำให้ Effect Duration Melee Attack เพิ่ม 10 ระยะไกลเพิ่ม 10 Magic เพิ่ม 10 เหมือนติดสถานะขยับไม่ได้เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ขยับไม่ได้ มันเป็นสถานะที่เหมือนตัวเราโดนงึงงักงักอ่ะ เหมือนโดนยิงต่อเนื่องอ่ะ โดนยิงปึ้งแล้วเราตัวเราแบบขยับทำอะไรไม่ได้อ่ะแป๊บหนึ่งอ่ะ สักแป๊บหนึ่งเนี่ย เพราะเขาบอกว่าeffect duration effect duration เนี่ยคืออันนี้คือระยะเวลาโจมตีของระยะใกล้เพิ่มขึ้น 10 ระยะไกลเพิ่มขึ้น 10 เวทเพิ่มขึ้น 10 และทุก 2 วิ ผ่านไป 6 วิปุ๊บ หลังจาก 6 วินาที ทุก 2 วิ เลือดลดเรื่อยๆ 136 เลเวลคูณ 2 เลเวลคูณ 2 136 ถ้าคุณฆ่าศัตรูได้คุณเลือดเพิ่ม 5%ไหมนี่ท่าเขาจะเป็นอย่างนี้ อ่ะ เดี๋ยวมาดู skill นี้กันอีกรอบนะครับ Falcon Noise Drive อ่ะ มาดูกันอีกรอบครับ กดใช้ปุ๊บ มีโอกาส 70%ติด Rotaring Arrow กดใช้ กดเลข 3 ซ้ำ ก็คือกดปุ่มเดิมอะครับปึ๊บ มันจะเป็นยิงซ้ำไปเลย มันจะเหมือนสะบัดแล้วยิงเลย อ่ะ ต่อไปครับ เป็น skill ที่มีชื่อว่า Mobile Trap Mobile นี่คือเหมือนมือถือนะ กับดักมือถือ ไม่ใช่ ไม่ใช่ มันคือเถาวัลย์อ่ะ Cooldown 12 วินาทีครับ ใช้ mana 120 มีโอกาส 100%ที่จะติดสถานะ Mobile Trap แล้วก็ set location มันจะเปิดเผยตำแหน่งศัตรูอ่ะ เดี๋ยววางก่อน วางตรงนี้ปุ๊บ ศัตรูติดปุ๊บ มันจะเปิดเผยศัตรูและเขาจะติดสถานะนี่ด้วย นี่ Mobile Trap กับ Weak Mandrake Potion เลือดลดเหมือนกันเห็นไหมเลือดลดตึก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 นี่นี่ นี่ โดนMobile Trap เนี่ยคือ โดน โจมตีระยะไกลแรงขึ้นอีก10เอ้ยอีก100ครับ ติดสถานะนี้นะ แล้วก็ จังหวะนั้นเราก็ยิงไอ้เนี่ยเลือดเขาลดจาก ของท่าที่มีชื่อว่า ไม่กี้นี่นะ นี่นี่นี่ Weak Rate เม Weak Mandrake Potion ไอ้ท่าไอ้ที่ลดเลือดตะกี้เนี้ย เพราะมันติดสถานะนะ อันนี้ Mobile Trap ต่อไปครับ skill ต่อไปครับ Spy Out Spy Out Spy Out ระยะ 13 ช่องครับ ไกลอยู่นะ 13 ช่อง cooldown 30 วินาทีครับ ใช้ mana 200 กดใช้ปุ๊บ จะเป็นการล็อกหัวศัตรูตัวนั้น ล็อกหัวไว้เลย เหมือนเราจ้องตัวนี้ไว้อะเราจะฆ่าตัวนี้อะเราล็อกหัวไว้ กดท่าเขาจะเป็นอย่างนี้ครับ ปุ๊บ เขาจะปล่อยเหยี่ยวเขาบินบินบินรอบหัวศัตรู และมันจะขึ้นสถานะ 2 อัน ตรงข้างๆตัวเรา เราสามารถกดดูได้ครับ กดอันแรกคือ เราจะพุ่งไปที่เหยี่ยวเราแวบนี่ ว่าเหยี่ยวเราล็อกหัวไอ้ตัวนี้อยู่นะ นี่เห็นไหมเนี่ยนะ ศัตรูจะไม่ติดสถานะอะไรครับ แต่ว่าเหยี่ยวจะบินวนวนวนกระบาลศัตรูอย่างเงี้ย แต่ไอ้ skill ที่2อันเนี้ย กดใช้ปุ๊บเหยี่ยวจะโจมตีทันทีครับ นี่ นี่โจมตีทันทีจาก อากาศครับ อ่ะเดี๋ยวเรากดให้ดูว่ามันเป็นยังไง อันนี้เรากดดูแล้วนะ กดอันแรกปุ๊บ ขยับไปที่เหยี่ยว กดอีกครั้งกลับมาที่ตัวเรา กดอีกครั้งกลับไปที่เหยี่ยว และกดเป็นรูปเท้าเหยี่ยว กดปุ๊บเหยี่ยวจะโจมตีครับ ปุ๊บ นี่ 5,900 แรงมากท่านี้ อ่ะเรามาดูอีกรอบหนึ่งครับ กดปุ๊บ ไปสืบสิ ให้เหยี่ยวเราไปสืบให้ครับ เรากดไปดูว่า ไหนศัตรูทำอะไรอยู่เนาะกดโจมตีเลย ปุ๊บ นี่เรียบร้อย เห็นไหม ต่อไปครับเป็น skill ที่มีชื่อว่า Recoil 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 ทำอะไรได้ พลังโจมตีระยะโจมตี 8 ช่องครับ เป้าหมายเดี่ยว cooldown 15 วิ ใช้ mana 90 พลังโจมตี 800 พลังธาตุน้ำเพิ่ม 550 มีโอกาส 30%ที่จะติดสถานะ Mandrake Poison เหมือนเดิมครับ Mandrake Poison เพิ่ม อันนี้อยู่ 10 วินะ เพิ่มเอฟเฟกต์ต่อพลังโจมตีระยะใกล้ ระยะไกล ระยะไกล แล้วก็เวทมนต์อย่างละ 20 ครับผม หลังจาก 4 วินาที เลือดจะลด 272 ต่อ 2 วิ หากฆ่าคนนี้ได้ เราจะได้เลือดเพิ่ม 10% ครับผม ถ้าจะเป็นอย่างนี้ และอีกอันนึง คือหลังจากที่เราใช้ skill นี้ใส่ศัตรูปุ๊บ ตัวเราจะถอยหลัง 8 ช่องทันทีครับ ผมว่าที่เลข 4 นะ 1 2 3 ปั๊บ นี่ กระเด็นถอยหลัง เหมือนเราประมาณว่าเราเข้าใกล้เขาเกินไปอ่ะ เราก็กระโดดถอยหลังออกมาครับผม ท่านี้นะ recoil recoil ต่อไปครับเป็นท่า buff Vital Energy มาแล้วท่า buff ของเราครับ Vital Energy ใช้กับตัวเองครับ 2 นาที cooldown 2 นาทีใช้ mana 180 มีโอกาส 100% ติดสถานะ Vital Energy Vital Energy ทำอะไรได้ Vital Energy เพิ่ม critical ให้กับเรา 6% ครับ เลเวลหาร 10 ถ้าเลเวล 99 ก็ 9% เพิ่มโอกาส critical ไม่พอ เพิ่ม damage จาก critical ด้วย 6% เหมือนกันครับ แล้วก็ damage จาก critical ที่เราจะโดนอ่ะ ไม่เกิน 7,000 ครับ fix 7,000 ที่เราเฉยๆ ไม่มากกว่าไปกว่านี้ครับ นี่นะ นี่นะ ครับ แล้วก็อีกอันนึง buff อีกอันนึงเป็นสถานะที่มีชื่อว่า Eagle Eye ครับ buff นี้อยู่นาน 2 นาทีเหมือนกันครับ กดใช้ปุ๊บหมดปุ๊บกดใช้ได้เลยครับ พลังโจมตีระยะไกลเพิ่มขึ้น 4 ครับผม แล้วก็เพิ่มความแม่นยำในการโจมตีอีก 204 ครับ เลเวลคูณ 3 นะ buff จะเป็นอย่างนี้ ผมว่าที่เลข 7 1 2 3 ปึ๊บ นี่ห่อตัว ห่อตัว แล้วจะยิงแรงขึ้น นี่ แล้วจะยิงแรงขึ้นครับผม ประมาณนี้นะ ต่อไปครับ skill ต่อไป skill มีชื่อว่า Fox Arrow Fox Arrow cooldown 50 วิครับ ใช้ mana 160 มีโอกาส 100% ที่จะติดสถานะ Smoke Cloud เซตนี่ครับ มันจะเป็นช่องเราไปวางตรงไหนก็ได้ครับ ระยะ 8 ช่องนะ เป้าหมายเดียว นี่เราไว้ตรงนี้ ผมกดตัว Q ผมจะวางตรงไหนก็ได้ มันจะยิงเหมือน ยิงระเบิดควันเข้าไปครับ แล้วเราไปอยู่ในควัน skill นี้จะ combo คู่กับ skill หายตัว เดี๋ยวผมจะอธิบายอีกทีหนึ่ง ต้องอันนี้ก่อนแล้วก็ เพราะว่ามันต้องใช้คู่กัน เป็นอย่างนี้นะ โอเค ต่อไปครับ เป็น skill ที่มีชื่อว่า Falcon Astutinate อ่านชื่อผิดขออภัยนะ เพราะมันเป็นเหมือนศัพท์เฉพาะมากๆ Falcon Astutinate ทำอะไรได้บ้าง Falcon Astutinate ดูความสามารถเขาเยอะมาก ไกลมากๆ สูงมากๆ ดูสิ รายละเอียดเต็มไปหมด พลังโจมตีระยะไกล 10 ช่องครับ รอบๆตัว 4ตัวที่เราเล็งอะรอบๆเขาอะ4ช่อง โดนหมด cooldown 12 วิ การไล่ skill ก่อนออก skill 0.2 ใช้ mana 180 ครับ พลังโจมตีระยะไกล 850 ธาตุน้ำเพิ่ม 900 ครับ ถ้าใช้ skill นี้ ตอนที่HP ศัตรูเหลือน้อย จะโจมตีไม่พลาดเป้าครับ Identify โจมตีไม่พลาดเป้า หลังจากที่เราใช้ skill mark หัวจะสามารถโจมตีศัตรูแรงขึ้น Critical Hit อีก 10% ครับ เห็นว่ามันเริ่มเชื่อมกับไอ้ skill ไอ้ที่ mark หัวแล้วก็คือ skill Spy Out อันนี้ แล้วก็มีโอกาส 100% ที่จะติดสถานะ Under Spider Grease ด้วย Under Spider Grease ทำอะไรได้บ้าง มีโอกาส 100% ที่ damage critical จาก Sniper Attack ครับผม Sniper Attack คือนี่ท่า ulti ของเรา เดี๋ยวเรามาดู skill กันครับ combo ของเขาก็คืออย่างที่เขาบอกก็คือหมายหัวก่อนฟึบหมายหัวศัตรูหมายหัวแล้วใช่ไหม หมายหัวแล้วก็ใช้ท่า2ก็คืออันนี้ Falcon S2 t n a t กดเลข2โจมตีปุ๊บเอาไปโดนตัวข้างๆซะงั้นปะโถเอ้ย เดี๋ยวรออีกแป๊บหนึ่งนะครับ รอ cooldown แป๊บหนึ่งนะเราจะเล็งตัวนี้ เอ้าโอ้ยไม่ได้อีก ไม่เป็นไรงั้นฉกเลย อ้าวฉก แล้วหลังจากนั้นเราจะใช้ท่านี้แรงขึ้นครับ มีโอกาส 100% นะ โอเค ต่อไปครับเป็น skill ที่มีชื่อว่า Lightning Reload ครับ การยิงสายฟ้าที่รวดเร็ว ท่านี้ เป็น skill combo ครับ ท่านี้มี combo นะ combo มี combo ครับ ท่านี้ cooldown 15 วิครับ ใช้ mana 400 ใช้ mana โคตรเยอะ แต่ว่าท่านี้คือไฮไลท์ของเขาเลยแล้วแรงมาก เวลาโดนทีก็แบบอึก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 รัวๆเลย พลังโจมตีระยะไกล 350 ครับ ธาตุน้ำเพิ่ม 400 มีโอกาส 80% ที่จะติดสถานะ Rotaring Arrow Level 1 Rotaring Arrow Level 1 ทำอะไรได้ และมีโอกาส 10% ติดสถานะ Strong Mandrake Potion อ่ะ มาอีกแล้ว ไอ้คำว่า Strong Mandrake ไอ้ Mandrake Potion นี่มาอีกแล้ว Poison Poison อ่ะเราอธิบายทีละอันก่อนครับ Rotaring Arrow Level 1 เนี่ย ระยะ 8 ช่อง ใช้ mana 180 ครับ เพิ่มพลังโจมตีระยะไกล 200 มีโอกาส 100%ที่จะติดสถานะ Rotaring Arrow Level 2 คือ combo ต่อ มีโอกาส 100%ติดสถานะ Quick Evasion Quick Evasion ก็คือ buff ติดตัวของเราครับ ระหว่างที่เรายิงยิงดูเนี่ย เราจะหลบการโจมตี 476 เลเวลตัวละครคูณ 7 เลเวลตัวละครคูณ 7 Move Speed เพิ่ม 3 มีโอกาส 90%ที่ทุกการโจมตีจะโดน 90%มีโอกาสพลาดแค่ 10%ระหว่างที่ยิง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 อยู่เนี่ย เราจะติด buff นี้ครับ เราจะติด buff 2 วิเองนะ มันจะ buff แค่ 2 วิ แต่ว่าการโจมตีเขาสวนมาจะไม่ค่อยโดนเลย เพราะมันติดหลบหลบเบมาก และมีโอกาส 20%ติดสถานะ Mandrake Stun Mandra Stun นี่คือขยับไม่ได้ครับ โดนยิงแบบต่อเนื่องอะตึกตึกตึกคุณมัน2วิไง แล้วคุณกดรัวๆตึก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 มันจะยิงแบบฟิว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  combo อะยิงหนึ่งยิงสองยิงหนึ่งยิงสองยิงสามอย่างเงี้ยอยู่อย่างเงี้ย และถ้าคุณฆ่าศัตรูได้ คุณจะได้เลือด2%ด้วยอ่ะเรามาดูอธิบายกันตรงนี้ก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปขั้นที่2 Strong Mandrake Potion Strong Mandrake Poison อ่ะเอฟเฟกโจมตีระยะใกล้ ระยะไกล magic โดนเพิ่มขึ้น 30 ครับผม หลังจาก 2 วินาที เพราะ buff มัน 8 วิ หลังจาก 2 วิเลือดลด 400 ก็คือลดไปเลย 400 หากคุณฆ่าศัตรูได้ คุณเลือดเพิ่ม 20%ครับผม โอเคนะ ต่อไปครับเป็นที่Rotaring Arrow Level 2 กัน เห็นไหม Rotaring Arrow Level 2 นะปุ๊บ อันนี้หลังจากเรายิงไปปุ๊บ อันนี้ขั้นที่ 2 ปุ๊บ พอกดปุ๊บ damage เพิ่ม 200 มีโอกาส 100%ที่จะกลับไปเป็นเลเวล 1 และมีโอกาส 60%ที่จะติดสถานะ Enemy 1ช่อง 1 ช่อง ตัวเราจะติดสถานะ Ambush ครับ Ambush นี่ มีโอกาส 100% ติดสถานะ Ambush ครับ Movement Speed เพิ่ม 1 ครับผม ระหว่างที่เรายิงอ่ะ ตัวเราขยับเร็วขึ้นครับ และในพาAmbush เนี่ย มันจะ Ambush Preparation 1 เนี่ย มันจะเชื่อมต่อไปที่ Ambush Position 1 ก็คือ Sniper Position 1 พลังโจมตีระยะไกลเพิ่มขึ้น 2 ครับ หลังจากใช้พลังโจมอันนี้ มีโอกาส 20% ที่จะติดสถานะ Headshot สถานะมันเยอะมาก Headshot นี่คือมี 10 คูเป็น debuff นะ Negative Effect debuff level 4 cooldown 12 วินาติดสถานะ 12 วินาที damage จากการโดน critical เพิ่มขึ้น 15% ครับผม และเอฟเฟกต์การใช้พวกยาปั๊มอะไรเนี่ย ลดลง 80% ครับ โอ้โห สถานะวุ่นวายเยอะแยะไปหมด และเป็นสถานะที่ค่อนข้างอธิบายยากด้วย ต้องเวลาต้องโดนเองแล้วมันจะโอ้ยปวดใจนะครับ ถ้าเขาจะเป็นอย่างนี้ อ่ะ เดี๋ยวผมใช้ให้ดู มันจะใช้ mana เยอะมาก เป็นผมไว้ที่เลข1เลย กด1ปุ๊บ ไปที่2ต่อ กด2ปุ๊บ ติดสถานะ กด1กด3ปุ๊บ ติดสถานะอันนี้ กดห้ามไม่ตาย ปัง นี่เขาจะเป็น combo นี้นะ1 2 3นี่ เราจะได้สถานะนี้ move speed +1ถ้าเรากด combo นี้นะ ดู mana หายหมด หายหมดตูด นี่นะ Rotaling 1 Lightning Reload Rotaling Level 1 Rotaling Level 2 ครับผม นี่นี่นี่ นี่นะนี่นะเดี๋ยวผมนั่งรอ mana แป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมจะได้ใช้ให้เพื่อนๆดูอีกรอบหนึ่งครับผม โอ้โห วุ่นวาย skill ไอ้ทั้งหมดเอฟเฟกของตัวละครทั้งหมดน่ะ Scout น่ะ อธิบายเอฟเฟกวุ่นวายยากที่สุดแล้ว ผิดพลาดยังไงโปรดอภัยด้วยนะครับ อันนี้ผมแจ้งไว้ก่อนล่วงหน้าเลย อันนี้วุ่นวายมาก skill เขาวุ่นวายมาก แต่ถามว่าเก่งไหมเก่ง เก่งเลย เรามาลองใหม่ครับ ยิง ยิง ติดแล้วหนึ่งอัน ติดอีกแล้ว ติดครับ ยิง ปุ้ม นี่เขาจะเป็นอย่างนี้ โอเคนะ ต่อไปครับ เป็น skill ที่มีชื่อว่า Ambush Ambush มีโอกาส 100% ที่จะติดสถานะ Ambush Teleport to Select ที่เราเลือก cooldown แปะ 40 วินาทีครับ ใช้ mana 330 จำ skill ควันได้ไหมที่ผมบอกคือ skill นี้ Fog Arrow skill นี้เป็น skill combo คู่กับ Fog Arrow ครับ ถ้าจะเป็นอย่างนี้เดี๋ยวผมจะใช้ให้ดู เราต้องกด Fog Arrow ก่อนครับ Fog Arrow ปุ๊บ เราเล็งไว้ตรงนี้อ่ะ Fog Arrow เสร็จปุ๊บเรากด Ambush ครับ ปุ๊บเราหายไปในนี้ ปุ๊บแล้วเราเดินออก ศัตรูจะไม่รู้เลยว่าเราจะเดินไปตรงไหนครับ มันเหมือนแบบ ใน หนังหรืออะไรสักอย่างในหนังอ่ะที่ เวลาเหมือนนินจาเวลานินจาเขาจะหนีอย่างเงี้ยเขาจะปาควัน แล้วเขาก็จะหายไปในควันแล้ว ก็หาไม่เจอเลย เหมือนกันครับ เหมือนกันเลย ไอตัวนี้ก็คือยิงควันไปเพื่อที่จะพรางตาศัตรูว่าเอ้ยในควันมันจะมีอะไรเปล่าแล้วเราก็พุ่งเข้าไปในควันครับแล้วเราก็เดิน ออก มุมไหนก็ได้ศัตรูเขาก็จะงงตรงควันว่าเฮ้ยควันอะไรวะเราไปดูตรงนั้นดิ พอเข้าไปปุ๊บไม่เจอเราแล้วครับเราไปโจมดักซุ่มโจมตีที่อื่นแล้วนี่ท่าเขาจะเป็นอย่างนี้นะนี่ ambush ครับผม แต่ว่ากดใช้ท่า ambush เนี่ย หายตัวก็จริง แต่ move speed เราลด4นะ วิ่งช้านะจะวิ่งช้าลงครับจะวิ่งช้าลง ลด4เลยโอเคตามนี้ ต่อไปครับท่าไม้ตาย sniper Sniper cooldown 50 วินาทีเองนะคนอื่นเขา2นาทีไอ้นี่50วิอะไรเนี่ย ใช้ mana 750การเล็งก่อนยิง1วินาทีครับโจมตีเป็นเส้นตรง12ช่องเป็น skill หมู่เส้นตรงนะ12ช่องครับผม พลังโจมตี 1,200 พลังธาตุน้ำเพิ่ม 1,000 เพิ่ม damage จาก critical 20% มีโอกาส 90% ที่จะติดสถานะ แมนดรา stun 90% คือยืน2วิทำอะไรไม่ได้2วินาที แล้วก็มีโอกาส 45% ติด Lethal Medal Mendra Poison ด้วยครับอันนี้คือท่าแรงที่สุดของเขาเลย ไอ้ท่าพิษเนี่ย โจมตีระยะใกล้กลางและเวทมนต์เพิ่มขึ้น 50 ทุก 2 วิ เสียเลือด544 เลเวลคูณ 8 ถ้าคุณฆ่าศัตรูด้วย skill นี้ได้ HP เพิ่มขึ้น 30% ถ้าเขาจะเป็นอย่างนี้เดี๋ยวผมใช้ให้ดู กดเลข 6 เขาจะนั่งยิง นั่งซูมแล้วปุ้ม นี่ ท่านี้เลย อันนี้เกริ่นไว้อีกบอกแจ้งไว้อีกรอบนะครับ skill นี้ตัวละครนี้ เอฟเฟกต์ มันวุ่นวายมาก อธิบายผิดพลาดยังไงโปรดอภัยด้วย อันนี้คือผมก็ พยายาม ลอง กด skill กดความสามารถของมันดูแล้ว อาจจะมีผิดพลาดบ้าง อันนี้ขออภัยเลย มันเป็นตัวแรกที่ ผมรู้สึกว่าทำแล้ว อธิบาย skill ยากมาก เพราะด้วย ความสามารถของมันที่ ติดสถานะต่างๆทำให้วิ่งเร็ว critical ด้วยการที่มันเชื่อมหลาย skill ทำให้อธิบายค่อนข้างยากครับ แต่จะพยายามทำให้ดีที่สุดเนาะโอเค ตอนนี้ก็ หมดเรียบร้อยแล้วครับสำหรับการ์ด SP6 นักธนู Scout ครับ ต่อไปการ์ดต่อไปจะเป็น การ์ดที่มีชื่อว่าHunting Vampire อะไรสักอย่างเดี๋ยวผมเข้าไปดูในตลาดให้นะครับ สักครู่หนึ่ง การ์ดของมันการ์ดของ SP7 ของนักธนูชื่อว่า Demon Hunter นั่นเองนะครับ การ์ด Demon Hunter การ์ด Demon Hunter ครับเขาจะเป็นเหมือนประมาณว่า แวนเฮลซิง ประมาณนั้นเลยแวนเฮลซิงเขาจะเป็นธาตุมืด Demon Hunter เป็นธาตุมืดครับ จะใส่หมวกเหมือนแวนเฮลซิงอ่ะหมวกคล้ายๆคาวบอยแต่ว่าเป็น นักรบธาตุมืดๆหน่อยอ่ะเท่ๆหน่อยแต่ว่า คนเล่น หาเล่นยากครับหาคนเล่นยากนะ ผมดูคร่าวๆก่อนมีไหม ไม่น่าจะมีน้อยมากน้อยมากถึงน้อยมากที่สุดเลยอ่ะน้อยมากเลย น้อยมาก Demon Hunter น้อยมากครับน้อยมาก โอเค งั้นเดี๋ยวไม่มียังไงเดี๋ยว คลิปเดี๋ยวอาจจะมาเร็วๆนี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมต้องหาการ์ดก่อนแล้วก็ก่อนที่จะมาอธิบายเนาะหาการ์ดก่อนครับ Demon Hunter โอเคสำหรับคลิปวันนี้ ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผิดพลาดยังไงโปรดอภัยด้วยนะคลิปนี้ วุ่นวายมากๆโอเคสำหรับวันนี้ Channel Specialz Gz คนชื่อเกมที่ชอบเล่นเกมขอตัวลาไปก่อนกับสเกลตัวนี้ ดูแลรักษาสุขภาพด้วยโควิด เริ่มที่จะดีขึ้นเรื่อยๆในเร็ววันนี้แล้วนะครับโอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย